สวัสดีค่ะพี่หญิงลี ไม่ค่อยสบายตัวปวดขาอ๋อเหรอคะ ลูกเรือมาเอากับยายเด้อโอ้ลูกเรือยายครบแล้วเหรอคะยาย อ่าลูกเรือคุณยายครบแล้ว ดูให้เข้าใจแล้วก็ทำตามนะคะ พี่บอกให้ทำนั่นน่ะ ต้องเอาเอ่อลูกเรือให้ครบก่อนนะคะน้องพานะคะ creator นะคะ creator มือใหม่มือเก่าและทุกๆคน คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนทุกคนทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับบุญเพียรในวันนี้ที่บุญเพียรมายืนยันตัวตนขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณจริง ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะแต่ จะไม่เหมือนเดิมอยู่อย่างเดียวคือบุญเพียรเนาะค่ะ วันนี้บุญเพียรก็มาพบปะเจอเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วด้วยค่ะเพื่อนไหนท่านไหนนะคะ ก็จะประมาณ เดือนละมั้งตั้งแต่บุญเพียรผ่านการตั้งค่ามา ไม่ได้เจอวันที่แปดที่เก้าที่สิบ พี่ก็จะว่างอยู่สามสี่วัน หลังจากนั้นก็จะเป็นงานบุญบวชอีกได้เพิ่นลงจากไร่เมื่อกี้นี้อ๋อพี่ พี่จารุพรใช่ไหมอ๋อพี่จารุพรลงใช่ไหม น้องพาโมง นะคะรอบหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นก็บ่ายโมงถึง บ่ายสามโมง แกจะไลฟ์ได้คอมเมนต์หรือเปล่าบุญเพียรไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่เอ่อ เห็นแต่โปรไฟล์พี่ตะกอบเท่านี้แหละค่ะพี่หญิงลี แล้วก็ แล้วก็มาต่อกับผ้าป่าบ้านโคกซาดอีกแล้วค่ะพี่หญิงลี ไม่ค่อยได้ไปพบปะเพื่อนๆเท่าไหร่ ยังไม่มีเวลานะคะเด้อยังไม่มีเวลา ก็อาทิตย์หนึ่งจะออกมาทำการไลฟ์สดยืนยันตัวตนหนึ่งครั้ง อ่าเพราะว่าผ่านไปแล้วก็บุญเพียรก็เลยยุ่งๆอยู่ ไม่ค่อยมีเวลาดูคอมเมนต์ไม่ค่อยมีเวลาทำคอนเทนต์ นะคะเพิ่งจะมีวันนี้นะคะเพิ่งจะ ขอบคุณนะคะคุณยุพินที่เข้ามา ทักทายนะคะ ตั้งแต่ไม่ได้ไลฟ์สด เจอกันแต่ในคลิปไม่ได้เจอกันแบบนี้ไม่ได้เจอกันสดๆแบบนี้ ท้อแท้ทำไปค่ะทำไป มีคอนเทนต์อะไรดีๆก็เอามาลง มีคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาสาระดีๆโมงเย็นใช่ไหมบ่ายสามโมงเย็น สามท่านค่ะพี่หนูไก่พี่จารุพรน้องภาวินียังไม่ผ่านค่ะอ้าว คุณหนูจ้าน้องลาเด้อน้องภาวินี นาทีรถ นาทีรถก็เป็นเพราะว่า คบ เพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนน้องภาวินีอ่ะเหลือเยอะไหมเหลือเท่าไหร่ อ่าพี่ก็บอกไปแล้วนะทำแบบนั้นแหละเวลานะคะช่วงนี้งานบุญเยอะค่ะพี่พี่จารุพรงานบุญเยอะมากบุญเพียรไม่มีเวลาไปเป็นกำลังใจให้กับเพื่อน ได้จบ การตั้งค่าใน stream มาเรียบร้อยบุญเพียรก็ เพิ่งจะได้ บุญเพียรก็ยุ่งนะคะช่วงนี้บุญเพียรก็จะยุ่งยุ่งอยู่ กับการทำบุญ คุณลำดวนแสงสว่าง สวัสดีค่ะพี่ลำดวนคุณลุงนะเพื่อนพี่ๆนะคะต้องขอโทษด้วยณที่นี้ วันนี้บุญเพียรว่างแล้วนะคะวันนี้บุญเพียรจะทำตัวให้ว่างทำทุกวันอย่าขาดทำทุกวัน หาลูกเรือให้ครบเอ่อเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพี่ เอ ไอ ไม่นำส่งให้ ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเพื่อนเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันที่ เอ่อวันที่แปดที่สงกรานต์แล้วเด้อค่ะเด้อสงกรานต์เราก็จะไม่ได้ค่อยเจอเจอกันอีกประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็ยังเหลืออยู่เอ่อ น้องช่อเพชรน้องจำลองเนาะ น้องเอนี่มีคุณภาพส่งให้ส่งงานให้พี่มากัน บ่แม่นว่าผ่านแล้วจะอยู่เฉยๆนะคะเอ่อเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพี่ เอ ไอ ไม่นำส่งให้ ก็เป็นไปได้เนาะค่ะได้ขาดนะลูกเดือนน่ะน้องพาหาทุกวันอย่าขาด ค่อยๆหาไปเหมือนพี่บอกนั่นแหละเหมือนพระนะแต่แกก็ยังเก่งน่ะ เดี๋ยวนะไม่เห็นหมดเลยถ้าไม่ใส่ ขึ้นมาไลฟ์อีกรอบที่สองนะคะ สวัสดีค่ะพี่หญิงลี พี่หญิงลีสวัสดีค่ะเชิญค่ะพี่หญิงลี วันนี้บุญเพียรทักทาย บุญเพียรแจ่มจันทร์ได้นะคะ คิดถึงเหมือนเดิมค่ะคิดถึงเหมือนเดิม ของพี่จารุพรก็แกขึ้นเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม แล้วของน้องพาก็สามที่รถวันไหนก็จำเอาไว้แล้วตั้งแต่วันนั้นเราก็ต้องเริ่ม speed นาทีอีกนะน้อง เริ่ม speed นาทีคือ ถึงทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเจอกัน เพราะว่าเราผ่านปูได้ขึ้นมาไลฟ์เป็นรอบที่สองเนาะค่ะ รอบที่สองที่มาไลฟ์พบปะเพื่อนๆงานหนักนะคะสองงานติดต่อกันนะคะงานบุญแจกแจกเข่านะคะงานเขาเอิ่นบ้านเขาเขาเอิ่นว่า ทำบุญแจกละวันเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็ ทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ทำ เอ่อคลิปก็พยายามหาคอนเทนต์นะคะมาทำ มาส่งงานกัน ให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมค่ะ นี้ของหนูไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะหนูก็เลยไปเอาเครื่องนี้มาดูคอมเมนต์ ขอโทษขออภัยนะคะ ที่ที่มองไม่เห็นคอมเมนต์กันนะคะในอ่าคอนเทนต์ในคลิปนะคะเพื่อน เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะพี่จารุอ่าได้ขึ้นมาไลฟ์เป็นรอบที่สองเนาะค่ะ รอบที่สองที่มาไลฟ์พบปะเพื่อนๆ เปอร์เซ็นต์นะคะ นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆละค่ะ นะคะเราไม่ซีเรียสทำไปเรื่อยๆบุญเพียรเนาะค่ะ วันนี้บุญเพียรก็มาพบปะเจอเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วด้วยค่ะ เพื่อนไหนท่านไหนนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งจะออกมาทำการไลฟ์สดยืนยันตัวตนหนึ่งครั้ง อ่าเพราะว่าผ่านไปแล้วก็ยินดีนะคะที่ได้รู้จักกับ คุณพี่จารุพรนะคะ ก็ทักทายกันรู้จักกันไว้ไม่ได้อยู่เฉยนะคะ เพื่อนๆ ผ่านไปแล้ว เราก็ต้องทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์มาทำทุกวันค่ะไม่ได้อยู่แต่บุญเพียรก็สองอาทิตย์นี่แหละ ที่ผ่าน มาอาทิตย์ที่สามถึงได้มาไลฟ์แต่บุญเพียรจะไลฟ์เลือกไลฟ์เอาเป็นวันจันทร์ที่แปด บุญเพียรแจ่มจันทร์มารายงานตัวตนกับพี่ เอ ไอ กับพี่ เฟซบุ๊ก นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกท่านนะคะ คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ ผ่านคุณยายก็ยังไม่ผ่านเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้แกเหมือนเดิมละค่ะคุณยาย กับพี่จารุพรใช่ไหมที่ยังไม่ผ่านโปรเนาะ นอกนั้นเขาก็ผ่านหมดแล้วอย่างคุณ บ่ายสองโมงถึงสามโมง เช้าก็ เจ็ดโมงเช้าพี่จะได้ พี่ได้เอ่อจากสงกรานต์ไปเราก็จะมีเวลาเยอะหน่อยหนึ่งช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เราก็จะ ยอจะเป็นงานบวชของหลานชายอีกเนาะค่ะหลานชายบวชวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะเป็นต่อไปนี้นะคะท่านที่ผ่านไปแล้วก็พยายามทำคลิปทำคอนเทนต์กันออกมาให้ดีที่สุด ท่านใดที่ยังไม่ผ่าน แต่บุญเพียรก็สองอาทิตย์นี่แหละ ที่ผ่าน มาอาทิตย์ที่สามถึงได้มาไลฟ์แต่บุญเพียรจะไลฟ์เลือกไลฟ์เอาเป็นวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้าของพี่ จะได้ ก็ไม่รู้เนาะค่ะ แต่ บุญเพียรคิดถึงทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้บุญเพียรก็ออกมายืนยันตัวแต่ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะค่ะจะไลฟ์สด อาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะ วันจันทร์จะอาทิตย์ละ อาทิตย์เดียวพยายามให้ถึง เพื่อนงามจิตบอกน้องน้องภาวินีตอน